โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 500 บาทนะครับ ผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งโค้ดอั่งเปาเนี่ยมีทั้งหมด 100 ซองนะครับผมสามารถรับเงินได้ตั้งแต่ 1 บาทถึง 150 บาทนะครับ ใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปาฟรีเพียงแค่กรอกรหัสโค้ดรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับ500 บาทนะครับแล้วก็แจกรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปานะครับผมแจกทั้งหมด 100 ซองนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับสามารถลุ้นรับเงินฟรีได้ตั้งแต่ 1 บาทถึง 150 บาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับใครที่อยากรับโค้ดอั่งเปาฟรีฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับหรือว่าในการแจกซองครั้งต่อไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับหรือว่า Play Store บนมือถือ Android นั่นเองนะครับเราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปนะครับให้ดาวน์โหลดก่อนนะครับผมแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับรอรับรหัสโค้ดอั่งเปาได้เลยนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้หรือว่าจะเข้ามาค้นหาเองได้ที่ Google Play Store นะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมใครที่ติดตามเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า GO DAILY นะครับก็เป็นแอปที่จะใช้ในการรับรหัสโค้ดอั่งเปาแล้วก็ทำเงินฟรี True Money Wallet 500 บาทที่ผมได้รับมาเนาะแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะย้ำอีกครั้งใครที่ยังไม่มีแอปนะครับผมก็สามารถค้นหาชื่อแบบนี้ดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้ผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของตัวแอปนะครับเราจะต้องทำการสมัครก่อนนะครับวิธีการสมัครนะครับผมให้เรากดที่รูปคนด้านล่างขวามือนะครับเมนูที่5นะครับกดเข้ามานะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับการเข้าสู่ระบบเนี่ยเป็นการสมัครนั่นเองใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็ให้เราเลือกช่องทางการสมัครได้เลยไม่ว่าจะเป็น Google นะครับโดยการสมัครผ่านอีเมลล็อกอินด้วย Line นะครับหรือว่าเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางที่เราสะดวกในการสมัครได้เลยโอเคนะครับเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอป GO DAILY นะครับสำหรับแอป GO DAILY เนี่ยใครที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับตั้งแต่ผมรีวิวบ่อยๆเนี่ยแอป GO DAILY เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ที่ง่ายนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับแอปไม่ใช่พนันแน่นอนนะครับตัวแอปนะครับผมจะเป็นการอ่านข่าวดูวิดีโอทำภารกิจนะครับแล้วก็เชิญเพื่อนเนาะเพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนนะครับคะแนนเหรียญทองนะครับเราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการหาคะแนนนะครับเมนูแรกเลยนะครับผมก็คือการอ่านข่าวนะครับเราสามารถเลือกข่าวใดข่าวหนึ่งก็ได้นะครับผมหัวข้อข่าวได้หมดเลยนะครับเราก็เลือกเข้าไปนะครับ1ข่าวพอเรากดเข้าไปที่ข่าวนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของเนื้อหาของข่าวนั้นขึ้นมานะครับและก็จะมีในส่วนของเหรียญทองด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับเป็นคะแนนที่เราจะได้รับจากการอ่านข่าวนะครับเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลยนะครับพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแบบนี้แล้วให้เราทำการกดรับคะแนนนะครับ4 434 คะแนนนะครับเราได้รับมาเป็นคะแนนสะสมเนาะเราก็เก็บไปนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับสำหรับเมนูที่2ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นคลิปที่มาจาก YouTube นะครับผมที่มีช่อง YouTube เขาได้ลงไว้นะครับแต่ทางแอป GO DAILY เนี่ยก็นำคลิปมาลงให้เราดูนะครับผม พอเราดูแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนอย่างไรกดเข้าไปที่คลิปวิดีโอนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเหรียญทองขึ้นมานะครับแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะเล่นตามความยาวของคลิปวิดีโอปกติเลยนะครับรอให้มันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญเหมือนกับการอ่านข่าวเมื่อกี้นะครับถ้ามันเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็กดรับคะแนนเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับการดูคลิปวิดีโอต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะครับก็เป็นการดูคลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับที่เหมือนกับแอป TikTok นะครับเราจะได้รับคะแนนเหมือนกันนะครับผมในส่วนของเหรียญทองตรงนี้นะครับแล้วก็ปัดดูคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่4สำหรับเมนูที่4ตรงนี้นะครับก็จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับอันแรกเลยนะครับคะแนนของเราที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทมันก็จะขึ้นให้สำหรับการถอนเงินนะครับให้เรากดตรงด้านขวามือตรงที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะกดเข้าไปการถอนเงินนะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการถอนขั้นต่ำนะครับ10 บาท150อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีเงื่อนไขในการถอนเงินโดยการเชิญเพื่อนหรือว่าการทำภารกิจต่างๆเนาะเราก็ดูที่เงื่อนไขก่อนว่าเขาให้เราทำอะไรแต่ถ้าเราไม่อยากทำเงื่อนไขนะครับเราก็เลือกเป็น200 500 และก็ 1,000 นะครับตรงนี้เนี่ยขอแค่เรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนที่เขากำหนดเราก็สามารถแลกได้เลยไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกเราสามารถแลกซ้ำรายการเดิมได้การถอนเงินนะครับผมกรอกแค่เบอร์ True Money Wallet นะครับในการรับเงินนะต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้นนะครับเราสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนการเชิญเพื่อนนะครับเชิญใครก็ได้นะครับผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดนะครับกดเชิญเพื่อนได้เลยเนาะถ้าเราอยากได้รับลิงก์ไปโพสต์นะครับเราก็กดแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับไปโพสต์ในกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook มีเยอะมากนะครับผมลองไปโพสต์ดูนะอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อศูนย์ภารกิจนะครับและก็ภารกิจเหรียญเนาะศูนย์ภารกิจเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการล็อกอินนะครับเช็คอินรายวันเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับเราจะได้รับคะแนนในแต่ละวันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของภารกิจรายวันตรงนี้ทำได้ทุกวันนะครับเราก็ดูตามรายละเอียดเลยว่าภารกิจเขาให้เราทำอะไรนะครับเราก็ไปทำเพื่อที่จะรับหรือว่าเก็บในส่วนของคะแนนนั่นเองต่อมานะครับผมในส่วนของรางวัลเพิ่มเติมนะครับงานทำเงินนะครับเชิญเพื่อนรับรางวัลใหญ่นะครับวงล้อจับรางวัลนะครับอ่านเพื่อนรับเหรียญนะครับแล้วก็เป็นการดาวน์โหลดเกมหรือว่าอะไรต่างๆเราก็เข้าไปทำได้เนาะต่อมานะครับผมในส่วนของภารกิจเหรียญนะครับสำหรับภารกิจเหรียญเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจนะครับก็อยู่ที่ ความจำของเครื่องด้วยนะเพราะว่าแต่ละแอปเนี่ยใช้ความจำค่อนข้างเยอะเลยนะครับการทำภารกิจตรงนี้ค่อนข้างยากระดับหนึ่งนะครับในการทำภารกิจเนาะเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันเป็นเกมนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจนะครับคำแนะนำภารกิจนะครับทำได้ครั้งเดียวนะครับ1เครื่องเท่านั้นนะครับก็คือในเครื่องเดียวเนี่ยทำได้แค่ครั้งเดียวถ้าเราเคยดาวน์โหลดแล้วเราจะไม่สามารถทำภารกิจซ้ำได้นะครับรายละเอียดของภารกิจนะครับก็ตามนี้เลยลงทะเบียนแล้วสร้างตัวละครใหม่สำเร็จนะครับรับ 90,000 คะแนนนะครับเติมเงิน 35 บาทรับคืนนะครับ 30-40 บาทก็คือการเติมเงินในเกมนะครับอันนี้ก็ควรที่จะระวังเนาะเพราะว่าอาจจะไม่คุ้มนะครับเล่นเกมถึงระดับ 5 60 100 200นะครับผมแล้วก็ถึงระดับ 300 จะให้ 4-5 บาทนะครับระดับ 400 จะให้ถึง 6-7 บาทนะครับผมตามนี้สำหรับรางวัลภารกิจนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่5นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะมีของขวัญนะครับ invite วงล้อการเล่นเกมนะครับแล้วก็เพิ่มภารกิจนะครับให้เราเลือกที่เมนูโค้ดอั่งเปานะครับเพื่อที่จะรับรหัสโค้ดอั่งเปาเนาะกดเข้าไปสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้นะครับรหัสโค้ดที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยไม่ใช่รหัสโค้ดอั่งเปานะเป็นรหัสของการเชิญเพื่อนเนาะถ้าใครสมัครครั้งแรกก็ฝากใส่ด้วยนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาของแอป GO DAILY นะครับมีจำนวนจำกัดอยู่ที่100ซองนะครับรับเงินฟรีนะครับ1บาทถึง150 บาทนะครับหากเงินรางวัลหมดแล้วนะเราจะได้รับเหรียญนะครับเป็นเหรียญคะแนนเนาะไปสะสมอยู่ที่ 3,000 เหรียญนะครับ 3,000 คะแนนรหัส GO DAILY นะครับผมก็จะพิมพ์ให้ลงในช่องนี้เลยโอเคนะครับสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปานะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ P5ZNET นะครับมี T ตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับที่เหลือเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กนะก็พิมพ์ลงในช่องนี้นะครับแล้วก็กดแลกรับได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กันทุกคนนะครับผมจะไม่กดแลกรับนะครับผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยรับในซองแรกนะครับเพราะว่าซองแรกเนี่ยมันจะได้ประมาณ 15-20 บาทเลยนะครับบางคนก็ได้20 กว่าบาทนะครับบางคนก็ได้10 กว่าบาทนะครับผมแต่ใครที่รับแล้วนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์นะครับว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับถ้าอยากให้ผมมาแจกโค้ดอั่งเปาอีกก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับถ้ามียอดไลค์เข้ามาเยอะก็จะมีโค้ดมาแจกเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ซองอั่งเปา wallet ต่างๆนะครับผมจะนำมาแจกให้อีกนะครับอันนี้คือการกรอกรหัสโค้ดอั่งเปานะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับของแอป GO DAILY ก็ประมาณนี้แล้วก็รวมไปถึงโค้ดอั่งเปานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้คอมเมนต์อะไรไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ